The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดยกรุงศรี SME N1 mini จาก Oppo Smartphone กลับเข้าสู่การแข่งขันในรอบ Battle ทีมต่อไปที่จะขึ้น Battle กันก็คือ ทีมของโค้ชโจอี้บอย ซึ่งตอนนี้ลูกทีมของโค้ชโจอี้ก็พร้อมที่จะเข้ารับการแนะนำจากโค้ชโจอี้และคุณหนึ่งผู้ช่วยโค้ชแล้ว และคู่แรกของทีมโจอี้บอยที่จะมา battle กันก็คือ คุณปรางปรางทิพย์กับคุณต้าสุภราพร
ล่วงหน้าจะได้ไหม
คุณปรางสาวที่มีเทคนิคการร้องเพลงแพรวๆผู้ที่ทำให้โค้ชหันกลับมาได้ถึง 4 คน
ฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอย
พี่โจอี้บอย
คุณต้านักร้องลูกทุ่งสาวเสียงหล่อที่ทำให้โค้ชก้องและโค้ชโจอี้บอยหันกลับมาแย่งกัน
โค้ชโจค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปรางกับต้านี่พี่หนึ่งณรงค์วิทย์
สวัสดีค่ะ
ผู้ช่วยโค้ชของเรา แล้ววันนี้พิเศษคือเพลงนี้เป็นเพลงที่พี่หนึ่งแต่งเป็นเพลงที่พี่ชอบมาก เป็นเพลงของเพื่อนสนิทผมเลยมาช่านะครับวัฒนาพานิช Music Lover
แล้วใจ
ก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลง
เอาสลับมาหนูปลุกฉัน
ปลุกฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
โอ้ยเป็นครั้งแรกได้ฟังเพลงตัวเองในเวอร์ชันใหม่
เรารู้สึกว่าเราไม่เคยจินตนาการมาก่อนว่าเพลงของเรามันจะ มาไกลถึงขนาดนี้ได้มาเป็นลูกทุ่งได้
พี่หนึ่งกับ พี่โจอี้ให้เป็นขึ้นแบบ ลูกทุ่งไปเลย
คำว่าลูกทุ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ้ยฟังแล้วมันดูตลกนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ตลกมันค่อนข้างที่จะแบบว่ามันยากเป็นลูกทุ่งร้องยังไงนั่นมันยากตรงนี้ค่ะ
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคลื่นเพลงบรรเลงล่องไป
ฉันขึ้นมาใหม่ หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เตรียมลุกเต้นได้เลยครับสองคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆมันแน่นอน Music Lover
เพลงประเภทนี้เนี่ยถ้าเรามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ต้องไปให้สุดปรากฏว่าเฮ้ยดูซ้อมกับวงแบบ เฮ้ย ของมาแล้ว ไม่ห่วงแล้วรู้สึกว่า สองคนนี้เขา มีองค์อยู่ <laughs> แล้วคิดว่า น่าจะสนุกนะ
มีเสียงเพลงในใจ น้องปางเป็นคนที่เสียงสูงขึ้นถึงแบบเพราะมาก แล้วก็น้องเป็นคนที่เป็นตัวของเองเป็นธรรมชาติ
พี่ต้าเขา ร้องเพลงได้ดีมากๆ ก็ต้องไปเจอกันที่หน้างานดีกว่า
ขึ้นเวทีแล้วอะมืออาชีพ คือมืออาชีพเปิดสวิตช์ แสดงให้เขารู้ครับว่า ลูกทุ่งเนี่ย มันเจ๋งขนาดไหน ขอให้โชคดีทั้งคู่
และทีมที่จะทำการ battle กันคือทีมของโค้ชโจอี้บอย คนแรก ลูกทุ่งสาวเสียงทรงพลัง คุณปราง ที่จะมา battle กับสาวหล่อเสียงทรงเสน่ห์คุณต้า เริ่ม battle
ลองเก็บตัวเงียบเหนื่อยมามากลองอยู่เงียบเงียบอยู่ดูบ้างไม่สนใจผู้ใด ไม่ต้องการของเกี่ยว
ไม่ออกไปเที่ยวเบื่อคนมากพอเจอเธอเข้า ก็ทำยากทั้งที่เคยตั้งใจ พักหัวใจช่วงหนึ่ง
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจ ก็เธอดึงดูดขนาดนี้
ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจให้เธอมากทุกวัน
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจขึ้นเพลงบรรเลงลงไป
ฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในปลอของเรา
จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้อีกแล้วใจก็เธอดึงดูดขนาดนี้
ยิ่งได้ใกล้เธอคนดียิ่งมีใจเธอมากทุกวัน
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงให้ใจคืนเพลงบรรเลงห้องไป
ฉันขึ้นมาใหม่หัวใจเต้นแรงเหมือนเก่า
เหมือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา
จากนี้ แค่มีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงาและเตือนใจเต้นรำอยู่กลางแสงไฟไม่มัวมืดมนในฟ้าของเรา จากนี้ จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ
สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ เป็นโชว์ที่สนุกมาก ๆ เลยค่ะ เชื่อว่าโค้ชทั้ง 4 ท่านจะต้องชอบแน่นอนเลย
ก็เป็นการ battle ที่น่ารักมากเลยนะครับ ทั้งคู่ทำได้ดีทำได้สนุกทำได้ออกมาน่าดู แล้วก็ร้องได้ดีทั้งคู่ ไม่รู้จะเชียร์ใครจริงๆ ก็คงต้องโยนความหนักใจไปให้โจอี้บอยครับ
ขอบคุณโค้ชก้องค่ะ โค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะคะ
โห ถ้าใครอยู่ที่บ้านแล้วไม่ลุกขึ้นเต้นแหมดิฉันให้เตะเลยนะคะ อยากเปลี่ยนชุดเป็นเอวลอยได้ปะ อยากจะเต้นมากอะ
เอวลอย
เอวลอยเลยอะกางเกงขาสั้นและเอวลอยด้วย
จะดีเหรอ
คือสนุกมากนะคะ แล้วก็ตาร้องได้แข็งแรง เหมาะกับเพลง เพราะว่าในเพลงนี้เหมือนเขาจะต้องต้อน ปรางบางครั้ง แล้วปรางก็ยังคงถึงจะดูแบบว่าแสบเซียวเปรี้ยวซ่า แต่ก็ยังคงความหวานของเสียงอยู่นะคะ ก็แล้วแต่ ท่าน ฮารุ จะเลือกแล้วล่ะ
โอ้โห ครับผม
ค่ะ ขอบคุณโค้ชเจนนิเฟอร์คิมค่ะ โค้ชเจ้าของทีมล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
โหประทับใจมากนะครับผมแต่งตัวมาขนาดนี้นี่เมื่อกี้เสียอาการเลยนะครับแบบว่า <laughs> เป็นเวอร์ชันเถิดเทิงที่น่าจะเหมาะกับ สงกรานต์ได้เลยนะครับผมไม่เสียเลยที่มาจากแบบว่าพื้นฐานนักร้องลูกทุ่ง ต้าร้องแข็งแรงร้องดีมากนะครับผม หนูก็จี๊ดจ๊าดมากนะครับอย่างที่พี่คิมบอกคือน้ำเสียงยังคงความหวานเอาไว้
ถึงเวลาที่โค้ชโจอี้บอยต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
เลือกยากนะ เด็ดทั้งคู่เลย วันนี้ขออนุญาต เลือก ปรางเข้ารอบนะครับผม
ยินดีด้วยนะคะกับปรางค่ะ ได้ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
มันตื่นเต้นมากที่สุดในชีวิตเหมือนมันเป็นอะไรที่เราทำสุดๆแล้วในชีวิตหนึ่งอะไรเงี้ย
ดีนะดีนะครับอย่าจีแย่ เก่งเก่งเก่งครับ
ตอนนี้อยากจะพูดอะไรกับโค้ชโจอี้บอยไหมคะ
ก็อยากขอบคุณพี่โจอี้ที่ให้โอกาสต้าตั้งแต่รอบบ่ายแล้ว แล้วก็ ขอบคุณเทคนิคทุกอย่างที่สอนต้ามา ขอบคุณการสอนทุกอย่างจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะ ให้กับคุณต้าค่ะ
ต้อง steal แล้ว
มีการ steal แล้วค่ะ
ต้อง steal แล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหน อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อน
ฝากด้วยครับพี่
เชิญคุณต้าบนเวทีก่อนเลยนะคะ ต้องถามโค้ชก้องค่ะว่าเพราะอะไรถึงได้ steal คุณต้าคะ
ก็เมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมยังเห็นอะไรในตัวเขาอีกเยอะนะครับเขายังมีความสามารถที่จะร้องอะไรได้อีกเยอะ และผมก็คิดว่าผมพอจะมีภาพอะไรบางอย่าง ที่จะให้เขาทำในรอบต่อๆไป ถ้ามาอยู่ในทีมผม ก็เลย steal เอาไว้ครับ
ค่ะ ยินดีกับคุณต้าด้วยนะคะ ที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ กับโค้ชคนใหม่โค้ชก้องสหรัฐค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ใจ น้ำตาไหลเลยอ่ะ เก่งมากเก่งมากเลยอ่ะโอเค
หันไปเห็นหน้าแม่แหละตาไหลเลยต้าขอบคุณมากๆที่แบบพี่ก้องให้โอกาสต้าแล้วก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในตัวต้าแบบชัดเจนฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ก้องด้วยแล้วกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะพี่ก้อง
ช่วงหน้าพบกับคู่ battle ที่น่าประทับใจอีกหลายคู่ สักครู่